สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้พบหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อันดับแรกเราก็มาทำความเข้าใจเกี่ยวกับราคายางพาราของท้องถิ่นกับราคากลางที่ตรงนี้ราคาจะแตกต่างกันบวกหรือลบก็ราว สามถึงห้า บาทนั่นเองครับอันดับแรกเริ่มมาดูกันที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้กิโลกรัมละ สี่สิบหกบาทจุดห้าศูนย์ วันนี้ราคายังทรงตัวเหมือนเมื่อวานนะครับยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคา สี่สิบเจ็ดบาทจุดหกแปด ราคาก็ยังทรงตัวเหมือนเมื่อวานยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อนราคาวันนี้ ห้าสิบบาทจุดหกสาม ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้กิโลกรัมละ สามสิบเก้าบาทจุดห้าศูนย์ วันนี้ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สดวันนี้ สิบเก้าบาทจุดเก้าหนึ่ง ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ ศูนย์จุดสองห้า ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พักชั่วโมง ยี่สิบสองบาทจุดหนึ่งสาม ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ ศูนย์จุดสองศูนย์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค้างคืนวันนี้ ยี่สิบสามบาทจุดแปดหนึ่ง ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ยางเครปยางก้อนถ้วยชั้นต่ำวันนี้ ยี่สิบห้าบาทจุดแปดศูนย์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ ศูนย์จุดหนึ่งแปด นั่นเองครับ และสุดท้ายไปชมตารางซื้อขายยางพาราต่างประเทศกันเลยครับ